สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้แม่จะมากิ๋นต้มหน่อกับน้ำพริกตาแดงนะเจ้า แม่อยากกิ๋นข้าวขนาดเลยทุกคน ต้มหน่อ ต้มหน่อคล้ายๆ กับต้มหน่อ ต้มจืดหน่อเจ้า มาต่อกั๋นนะเจ้า แม่ใส่หอมเจียวตวย เหมาะ มันจะหมดละ น้ำพริกตาแดงก็เลยกุ้ยในนี้ดีกว่า บ้านนั้นนะ ขาดบ่ได้เลยทุกคน น้ำพริกตาแดง พี่ กับอะหยังก็ลำ เหมาะ ก็จะมาออกนะ น้ำพริกตาแดง ไข่ต้ม ต้มหน่อนี่เหมาะ ถ้าอยากแก๋งหน่อ แก๋งหน่อส้มใส่ปลาดุกด้วยเนาะ เหมาะ ปี้กิ๋นข้าวกั๋นหรือยังเจ้า แก๋งหน่อและต้มหน่อ แม่เนี่ย แต่ว่าเปิ้นเอาหน่อมาหื้อแม่ แม่ก็เลยต้มหน่อ วันก่อนก็คั่วหน่อ วันนี้ก็เลยต้มหน่อ วันพูกก็หื้อแก๋งหน่อต้ม เหมาะขนาด ใส่เห็ดหูหนูตวยพี่ สุดยอด แม่นั่งกิ๋นอยู่หน้าร้านนะเจ้า ต้องเงียบๆ ลูกค้าบ่ค่อยมี ถ้ามีก็ต้องโทรมาจองเอา ขอให้ฮับไปล่ำไปเลย กั๋ว พูกแนนก็ว่าไปฉีดวัคซีนนั่นน่ะ มันหื้อก็บ่ได้อะ พอเปิดร้านน่ะ เลยลูกค้านัก เฮาก็กั๋ว เหมาะ ต้มใส่หมูสับนะเจ้า เพราะว่ากระดูกหมูบ่ได้ไปกาด ก็เลยบ่ได้ไปซื้อมา วันนี้นะ ไปกาดรอบเดียวนะปี้ ซื้อกับข้าวตุนเป๋นติ๊ดปุ้น เหมือนเปิ้นก็บ่ค่อยไปกาด กั๋ว นี่ข้าวเย็น แต่ว่าแม่แลงนึ่งข้าวนัก เลยเป๋นข้าวเย็นแม่เจ๊าเนี่ย เหมาะ กับข้าวอี่แม่นะ เหมาะ แล้วก็ประหยัดตวย บ่ต้องได้เสี้ยเงิน กิ๋นก๋วยเตี๋ยวก็ 40-50 ละ วันนี้ก็บ่เสี้ยสักบาท ว่าจะลงต๋ำมะม่วงก็กั๋วปี้ก้าย กิ๋นต๋ำส้มตึงวัน โอเค งั้นขอตั๋วไปกิ๋นก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า